ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้มีเวลาดูพระไปด้วยกันนะครับมีพระมาลงแบ่ง เอฟ ซี หนึ่งองค์นะครับเป็นพระที่ หายากมากๆนะครับสำหรับผม ปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะครับ โหต้องบอกว่าเป็นปิดตาอันดับต้นๆเลยนะ โหไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่ไข่ นี้พระเนื้อผงจุ่มรัก อายุหลัก หนึ่งร้อยปีเข้าไปแล้วครับ พระจะสร้างก่อนปีสองสี่เจ็ดห้านะครับดูเนื้อผงหลักหนึ่งร้อยปีเดี๋ยวผมพาไปดูพี่ แล้วผมจะให้ดูเนื้อที่ไม่กระเทาะด้วยนะครับ เนี่ยพระที่เขาไม่กระเทาะเป็นไงครับ ผิวเนี่ยเขาจะ ช้ำอายุอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมขอแกะออกจากกรอบก่อนนะครับเพราะว่า อ่าน่าจะอยู่ในเลี่ยมทองนะครับแต่ทองเนี่ย น่าจะ ถูกขายไปแล้วผมได้มาแบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูครับ อ่ะเนี่ย องค์นี้ผมลงประมูล องค์นี้ผมลงประมูลนะครับขอขอแกะก่อนนะ รายละเอียด เอฟ ซี ถามว่าประมูลทางช่องไหน แอปบ้านแดง ด้านบนเนี่ยครับแอปบ้านแดงด้านบนเนี่ยครับเนี่ย คลิปวันที่ยี่สิบห้า นะครับ เนี่ย คลิปวันที่ยี่สิบห้าครับรายละเอียดอยู่หน้าโพสต์เลยนะครับราคาเปิดราคาปิดนะ เดี๋ยวขอ ไปเอาออกจากเลี่ยมก่อนนะครับขอไปเอาออกจากเลี่ยมก่อนนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมครับ การออกจากเลี่ยมก็เหมือนเดิมครับไฟนี่แหละครับ ง่ายสุดแล้ว ตอนนี้อยู่ด้านนอกครับ อ่าไหลพระอยู่ ข้างเล้าไก่นี่แหละ อ่า ไฟไฟลนลนลนฐานครับลนฐาน ไม่โดนพระอยู่แล้วครับ อ่าลนฐานก่อน ลนแล้วก็ แงะออกได้ปกติเลยครับ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งครับพี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ การแกะพระออกจาก เลี่ยมเลี่ยมพลาสติกเนาะ อ่าคืออย่างน้อยก็นี่ครับง่ายง่ายง่ายที่สุดแล้ว นะครับ ง่ายง่ายที่สุดแล้ว โอ้ลมครับจริงๆถ้า <laughs> อันนี้ผมอยู่นอก ด้านนอกครับทำให้แบบลมมาแล้วก็ไฟ โอเคครับ ไปด้วยกันพี่ไปด้วยกันครับ ไม่ต้องกลัวโดนเนื้อครับ ให้โดนแค่ขอบนี้ก็พอ อืม โอเคครับ สู้มือไม่ได้นะครับเนี่ย ครีมนี่จะจับสู้มือไม่ได้นะครับ โอเคครับแค่นี้ก็น่าจะออกแล้ว เพราะว่า แค่ให้ฐานเปิดเฉยๆ อ่าโอเค อ่าโอเคครับ <laughs> ออกมาก่อนครับ อ่านี่ครับออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวดูแผลก่อนครับ เดี๋ยวขอดูแผลนิดนึงนะครับโอ้นี้โอเคนะครับวันนี้ผม ได้ ได้เช่าหาแล้วก็ ลงแบ่ง เอฟ ซี นะครับ โอเคนะครับคือเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนเดี๋ยวไปดูแผล <laughs> ผมให้ดูเนื้อก่อนเดี๋ยวไปดูแผลนะครับ อลองดูนะครับ เนื้อ ผงหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ พระเข้าหลักหนึ่งร้อยปีไปแล้ว เนี่ยครับพระเนื้อผง เป็นไงครับ โห คือ เหลืองนะพี่ หรือใครจะมองเป็นขาวนวลๆเนาะพระเขามีอายุนะ คือถ้าพระหลัก อ่า หลักสิบปีเนี่ย ผิวท่านก็จะออกไปทางขาวซะมากกว่าเนาะ แต่พระเข้าหลักหนึ่งร้อยปีแล้วดูเนื้อดูเนื้อในเนาะพี่เนาะดูนะครับ ดูเนื้อผงนะครับ แล้วดู การสมานของเนื้อนะครับ สีเหลืองๆนี่นะผมให้ดูด้านในนะส่วนตรงนี้ ท่านจะอยู่ด้านนอกนิดนึงเนี่ยผมให้ดูแบบนี้ครับ นี่ เนี่ยครับเนี่ยครับ ด้านในเขาเป็นแบบนี้ เนี่ย เขาไม่ได้เป็นแผ่นแข็งเห็นไหม เนี่ย แล้วตรงที่ไม่ถูกกระเทาะนะ เขาจะซึ้งนะเห็นไหม เขาจะเป็นพระเนื้อผง เนี่ยเห็นไหม เขาจะซ้ำชึงนะครับ <laughs> เอาซ้ำซึ้งซ้ำซึ้ง โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมแจ้งก่อนครับ ถ้าไม่กระเทาะนะถ้าไม่ได้ซ่อมอุดมา ไม่ได้เปิดราคานี้นะครับลองดูนะ หนึ่งแหละคือได้บูชา นะครับ สองคือได้ดูเนื้อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเนื้อองค์ครูได้เลยครับ ได้บูชาด้วย ได้ดูเนื้อองค์ครูด้วยเป็นผ้าปิดตา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแจ้งก่อนครับก็คือ จะมีสามแผล คือกระเทาะสามแผลนะครับ คือคาดว่าน่าจะล่วงเลยนะผมใช้คำว่าน่าจะล่วง นี่นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับชิ้นหนึ่งเนาะ เนี่ยชิ้นหนึ่งมาทางนี้ครับเนี่ยส่วนหนึ่งคือมาทางนี้เลยแล้วก็ผ่าตรงนี้ เนี่ยครับผ่าตรงนี้มา อันนี้คือก้อนหนึ่งนะครับก้อนหนึ่งคือซีกหนึ่งที่ที่ซ่อม อีกก้อนหนึ่งก็คือด้านนี้ครับ เนี่ยนี่คือชิ้นชิ้นชิ้นที่สองนะครับที่ที่ซ่อมคือด้านนี้ เนี่ยก้อนด้านนี้ ส่วนชิ้นที่สามคือด้านหน้าเนี่ยครับ ก็คือจะออกเป็นสามชิ้นนะครับคือด้านหน้าหนึ่งชิ้น ด้านหลังเนี่ยอย่างละชิ้นนะเป็นสาม สามชิ้นนะครับ อ่ะลองดูนะครับ คือผมราคาราคาเปิด ราคานี้ลองลองดูนะครับ <laughs> ผมว่า ได้เนื้อองค์ครูของหลวงปู่ไข่ พระที่พระปิดตาที่แบบว่าหายากๆเนาะ เราจะเห็นว่าเนื้อด้านด้านหน้านะครับที่ไม่กระเทาะ ไม่แน่ใจว่า เอฟ ซี เห็นชัดไหมแต่ว่าเจ้าของคนใหม่ เนาะเจ้าของคนใหม่ที่ ได้องค์นี้ไป รับรองว่า เห็นชัดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับเป็นเนื้อออกสี เหลืองเนาะเป็นเนื้อออกสีเหลืองแต่ด้านใน ขาวนวลๆเห็นไหม โหเนี่ย โหตึงตามากครับเนี่ยตรงจุดนี้นะ ตรงจุดนี้นี่ตึงตามากครับเห็น ด้านใน ชัดไหมครับเนี่ย นี่ครับ คือเขาจะมีแบบเหมือนเป็นสามระดับ ด้านนอกก็คือจะเหลืองออก ออกแบบชมพูชมพูเนาะแล้วก็จะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็คือจะเป็นเหลือง แล้วก็เข้าไปคือจะเป็นขาวนวลๆ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับ จะปิดช่วงเวลา สามทุ่มห้านาทีถึง สามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ อ่าโอเคครับ ลองดูครับ ถ้ายังไม่มีองค์ครู หลวงปู่ไข่นะครับ พระซ่อมมาครับ อ่า เนี่ยลองดูครับโหถ้ามาแบบไม่ซ่อมไม่ได้พี่ราคานี้ไม่ได้ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเจ้าของพระมากครับ อ่าจริงๆวันนี้อยากจะดูคลิปคลิปต่อไปเนาะผม ขอดู ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ ชัยนาท อ่ะวันนี้ก็ อ่ะรอรอดูคลิปคลิปหน้าครับรอดูคลิปหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอเปิด คลิปหน้าอีกทีหนึ่ง